นี่ทอดปลานะคะเพื่อนๆทอดปลานิลนะคะแล้วก็ไก่ ไก่ย่างหมูย่างนะ แห้งๆนะคะ ดูการทอดปลานะคะเพื่อนๆจ๋า อืมทอดปลา สวยๆนะคะ มันพลิกพลิกพลิกไปพลิกมานะคะปลาปลาจะได้สวยเนาะ ดูนะคะดูการทอดปลาว่าสวยแค่ไหนนะ ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆจ๋า จะทอดปลายังไงให้มันสวยสุดๆนะ นี่นะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็อันทางนี้เราก็ทำ ทอดปลาทอดปลานิลน้ำพริกหนุ่มนะคะ อร่อยแน่นอน อันนี้ก็คั่วน้ำคั่วเอ่อหอม กระเทียมพริก หอมกระเทียมนะคะ แล้วก็มีพริกหยวกด้วยนะคะเราจะทำน้ำพริกหนุ่มเนาะ นี่ทอด ทอดแบบไม่ให้ติดกระทะนะคะถ้าใส่น้ำมันแล้วก็ให้ให้น้ำมันเดือดเดือดมากๆนะคะให้น้ำมันเดือดร้อนจัดๆเลยนะแล้วก็ใส่ปลาลงไป บางคนเขาอาจจะใส่แป้งเนาะจะทำให้ไม่ติดนะคะแต่นี่ไม่ต้องใส่แป้งนะคะ นี่มันก็ออกมาสวยนะคะ นี่นะเพื่อนๆค่ะ ระหว่างรอเราก็ตำน้ำพริก พริกหนุ่มนะคะ ใส่พริกหยวกด้วยเนาะ นี่นะคะอันนี้คือย่างแล้วนะคะเราเราใส่ครกเอาเนาะ แล้วถ้าถ้าจะให้สุกดีนะเรามาโปะนี้นะคะ ต้องโปะก็ได้เนาะแล้วแต่นะคะ มัน ปลาร้าปลาร้าก็ซื้อมาแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้ไอ้นี้เนาะไม่ได้ ว่าว่า แบบว่ายังไม่ได้ตำนะคะ แม่ฉันสุข รันเข็น ผู้แสนยากจน แต่เป็น วาย คั่วพริกนะคะคั่วพริก ไปเร็วเกินไป ปรุงรส นี่นะคะค่ะ สวยงามค่ะสวยงามมากสวยสวยไหมคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามนะคะ ตัก ตักใส่ตะแกรงก่อนเนาะ ใบตักปลาใส่นะคะ อืมไม่ได้คือค่ะ เห็นไหมทอดสีทอดเหลืองอร่ามเลยนะคะน่าทานไหมคะแล้วก็พอพอทอดเข้าที่แล้วเราก็หรี่แก๊สนะคะหรี่แก๊สเอาไว้แล้วก็ให้มันสุกสุกไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะเอ่อ ทอดปลาทูก็เช่นกันนะคะถ้าจะให้ สวยๆนะน่าทานนะคะ เราไม่ต้องรีบไฟอ่อนๆนะคะ ทุกคน นะคะ เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะคะ เสร็จเสร็จแล้วจะก็จะอัน ให้ดูนะคะทุกคน นี่พี่ก็พี่ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆกล้วยแบบนี้นะง่ายๆดีนะคะ โอ้ยฟ้าร้องไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าเนาะแต่ฟ้าครึ้มๆนะคะ นี่นะคะ โอ้ยอันนี้ สวยนะ สวยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว พอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ จะดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ปลาเสร็จแล้วนะคะ ทอดทอดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ตำน้ำพริกนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนไม่เสร็จค่ะน่าทานไหมคะทุกคนค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเด้อถ้าใครยังกับข้าวมานะคะ ช่วยกัน ไก่ย่างหมู หมูย่างนะคะหมูอบนะคะไก่อบนะคะไม่ใช่ย่างเนาะอบ ก็ปลาทอดนะคะ น้ำพริกหนุ่มนะคะโอ้ยแซ่บมากเลยค่ะ เอ่อคนทำก็งามงามนะคะขอบคุณค่ะ